ครับ สวัสดีครับ พบกับผมพี่นุ้ย Pan Furniture อีกครั้งนะครับผม มีข่าวดีมาบอกสำหรับชาวโคราชนะครับ พรุ่งนี้เราไปออกทริปตลาดนัดเซฟวันนะครับ ที่โคราชนะครับ สำหรับลูกค้าที่ติดตามเราไลค์เพจเราแชร์เพจเราแล้วนะฮะ แคปรูปหน้าจอเพจเรานะครับ มาหาผมได้เลยนะฮะที่ตลาดนัดเซฟวันพรุ่งนี้นะฮะเสาร์อาทิตย์ ผมแจกตัวนี้ทันทีเลยนะครับท่านละหนึ่งตัว นะครับ สำหรับแคปมาให้ผมว่าเป็นลูกค้าที่ติดตามเรานะฮะ แจก20ท่านเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ฮะมูลค่า100 100นะแต่นี่คือเรามาแจกกันเลยนะครับ ข่าวดีสำหรับชาวโคราชนะฮะ มาหาผมได้เลยพรุ่งนี้นะครับ แล้วถ้ามีกดแชร์ด้วยมีส่วนลดให้อีกนะครับ30 บาทถึง50 บาทเลยนะครับ มาซื้อสินค้าเราพรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ลูกค้าที่ติดตามเพจของเราอยู่แล้วนะฮะแคปรูปหน้าจอมาฮะสำหรับชาวโคราชนะ แจกทันทีเลยครับ แคปหนึ่งหน้าจอนะครับหนึ่งตัวไปเลยนะครับอันนี้มูลค่า100 บาทเลยนะ <laughs> นะครับผม เดี๋ยวดูพรุ่งนี้นะฮะว่าจะมีลูกค้าที่ติดตามเรากี่ท่านนะครับ สำหรับ20ท่านแรกเท่านั้นนะครับผมยังไงครับ สวัสดีครับผม